าวของมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ จะเป็นงานตีร้อนนะคะ โบวี่นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะลูกค้า เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ถ้าขนาดแบบนี้อ่ะ จุ๋มแนะนำว่าให้แบบว่าใช้งานประมาณแบบหั่นนะลูกค้า บ่ต้องไปสับเด้อนะคะ ถ้า 10 นิ้วขึ้นอ่ะ จุ๋มอนุญาตให้ไปฟันได้อยู่นะคะ ต้องดู มาเชเต้นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.5 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้ว เล่มนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักจะเป็นฝักไม้สักรมดำนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุบน้ำมันนะคะ ตามสูตรของช่าง ชุดนี้นะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 เล่มที่ 2 มาเชเต้เหมือนกันนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ เล่มนี้คุ้มนะคะ จะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงแต่เรารมให้มันเข้ากับฝักเฉยๆนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2 นิ้ว 2.5 นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักจะเป็นฝักไม้สักนะคะ ไม้สักรมดำนะคะ เล่มนี้นะคะ ถ้าเวลาเอาฝักไหมลูกค้า ถ้าเข้าปุ๊บแล้วมันเหมือนมันฟิตหรือมันแน่น ให้ลูกค้าดึงออกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเข้าไปใหม่ ค่อยๆเอาเข้านะคะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะคะ สลับไปสลับมานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปแบบนะ เล่มนี้นะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 นะคะ สันหนา 4 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ เล่มนี้นะคะ จะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักไม้พยุงนะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 อันเล่มนี้จะเอาไว้ไกลแน่นะคะ เพราะว่าโต๊ะมันเต็มนะคะ โบวี่นะคะ ถ้าเป็นฉลุรังผึ้งนะคะ ลายเกล็ดมังกรนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 4 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ เหมาะการใช้งานนะคะ เหมารวมเลยนะคะ 2,000 บาทนะคะ ถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ ส่วนเล่มนี้เป็นโบวี่นะคะ โบวี่จะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ฟูลแทงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.9 นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 ส่วนเล่มที่ 6 นะคะ คัตติ้งนะคะ คัตติ้งนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาตรงนี้จะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะคะ 5.7 นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ทรงแคมป์ ทรงแคมป์นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะ สนิมมาอีกแล้ว 1,000 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ในจุดต้องเก็บงานซะก่อน สนิมมานะคะ 1,000 บาทนะคะ รวมส่ง ส่วนเล่มน้อยนะคะ 690 นะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 4 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ 690 นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 เล่มนี้เช่นกันนะคะ 690 นะคะ รวมส่ง ด้ามไม้พยุงทั้งสองเล่มเลยนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.4 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ 690 นะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ หมดแล้วหมดเลยเด้อ งานสร้างจะบ่ให้ในราคานี้บ่ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้นะคะ 090 นะคะ 923 นะคะ 3623 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ แล้วก็ส่งรูปมีดนะ มาให้จุ๋มนะลูกค้าเนาะ นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จุ๋มนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย